เอาละครับ เตรียมตัวให้พร้อม เคยไหมที่มองเห็นตัวเองในกระจก แล้วรู้สึกเหมือนมีใครอีกคนซ่อนอยู่ข้างหลัง ไม่ใช่ปีศาจร้าย ไม่ใช่ผีสาง แต่เป็นเงา ส่วนที่เราพยายามผลักไสให้ไกลตัว The Shadow's Garden สวนแห่งเงา ไม่ใช่สถานที่จริง แต่มันคือพื้นที่ภายในใจเรา ที่ซึ่งความกลัว ความผิดหวัง ความโกรธเคือง และความปรารถนาที่ถูกเก็บซ่อนไว้ เบ่งบานราวกับดอกไม้ต้องห้าม ผมจะพาคุณเดินเล่มในสวนนั้น และบอกเล่า 5 บทเรียนสำคัญ ที่จะช่วยให้คุณยอมรับด้านมืดของตัวเองได้ ไม่ใช่เพื่อก้มหัวให้มัน แต่เพื่อเข้าใจและอยู่ร่วมกันอย่างสันติ 1. เงาไม่ใช่ศัตรู เงาคือเพื่อนร่วมทาง เรามักมองว่าด้านมืดคือสิ่งที่ต้องกำจัด แต่ลองคิดดูสิ แสงสว่างจะมีความหมายอะไร ถ้าไม่มีความมืด เงาคือผลผลิตจากการเดินทางของเรา มันคือบันทึกความทรงจำของทุกสิ่งที่เคยเกิดขึ้น ทั้งดีและร้าย การปฏิเสธเงาก็เหมือนกับการปฏิเสธตัวเองไปครึ่งหนึ่ง 2. เงาเผยความจริงที่เราไม่อยากเห็น ความกลัว ความอิจฉา ความขี้ขลาด สิ่งเหล่านี้คือเมล็ดพันธุ์ที่งอกงามในสวนเงาของเรา เราอาจพยายามหลีกเลี่ยงมัน แต่มันจะคอยส่งเสียงกระซิบเบาๆ เตือนให้เรามองเข้าไปในใจ มองความจริงที่อาจเจ็บปวด แต่จำเป็น การเผชิญหน้ากับความจริงคือก้าวแรกของการเยียวยา 3. เงาคือแหล่งพลังงานที่ถูกปิดกั้น ความโกรธ ความเศร้า ความผิดหวัง พลังงานเหล่านี้สามารถเปลี่ยนเป็นแรงผลักดันอันมหาศาลได้ หากเราเรียนรู้ที่จะควบคุมมัน เงาไม่ใช่หลุมดำที่ดูดกลืนทุกสิ่ง แต่เป็นแหล่งพลังงานที่รอการปลดปล่อย จงเปลี่ยนความมืดให้เป็นแสงสว่าง 4. เงาทำให้เราเห็นอกเห็นใจผู้อื่น เมื่อเรายอมรับด้านมืดของตัวเอง เราจะเข้าใจว่าทุกคนก็มีเงาของตัวเองเช่นกัน เราจะเลิกตัดสินคนอื่น และหันมามองด้วยความเข้าใจ มองด้วยความเมตตา ความเข้าใจคือสะพานเชื่อมใจ 5. เงาทำให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ความสมบูรณ์แบบไม่ใช่การไร้ซึ่งความมืด แต่คือการยอมรับทั้งแสงสว่างและความมืด การโอบกอดทุกด้านของตัวเอง การเป็นมนุษย์ที่แท้จริง The Shadow's Garden สวนแห่งเงา มันรอคอยให้คุณเข้าไปสำรวจ มันรอคอยให้คุณยอมรับ ยอมรับตัวเองในทุกมิติ บางทีการเดินทางที่สำคัญที่สุดอาจไม่ใช่การเดินทางออกไปค้นหาโลกภายนอก แต่เป็นการเดินทางเข้าไปสำรวจโลกภายใน โลกที่ซ่อนอยู่ในเงามืด แล้วคุณล่ะ เคยเดินเข้าไปในสวนเงาของตัวเองบ้างหรือยัง ถ้าเรื่องราวนี้สัมผัสใจคุณ อย่าลืมติดตาม Seeker's Tale ไว้นะครับ เพราะผมเชื่อว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบ เรื่องราวที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล บอกผมหน่อย คุณเห็นอะไรในสวนเงาของคุณ